เอาเลยค่ะอ่ะพี่พีเคค่ะเมื่อวานออกงานเปรี้ยงมากเลยค่ะพี่พีเคหลังจากเราที่ได้รับเป็นบทพิธีกรวันแรก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆครับขอบคุณคุณจ๋าและพี่อั๋นด้วยนะครับที่ให้ขึ้นเป็นพิธีกรเมื่อวานเพราะว่าคิดถึงความรู้สึกนี้มากขึ้นไปถึงเวทีปั๊บเราจับเวทีจับหัวใจเรา นี่แหละ คือสถานที่ของเรา
แต่ก็ไม่จบค่ะพอขึ้นเวทีก็มีดราม่าอีกพอให้สัมภาษณ์ก็มีดราม่าอีกค่ะน้อยใจไหมคะพี่พีเค
ว่า จะบอกว่าชินแล้วครับและจะบอกว่าเอาอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเลยนะ ความพลาดในชีวิตของผมเนี่ยอยากให้คนดูของเราอ่ะได้เรียนรู้ได้ adapt ไปด้วยเพื่อให้ ชีวิตคู่ของเขาดีขึ้น แล้ว ถ้า organize ไหนบริษัทไหนรู้สึกว่ามีงานที่เหมาะกับผมติดต่อมาได้นะครับพร้อมทำแล้วก็พร้อมทำอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเหมือนตลอด 25 ปีที่ผ่านมาครับ
แต่เมื่อวานก็มีดราม่าอีกค่ะที่พี่พีเคบอกว่าอยากให้งานติดต่อมาเพราะพี่ไม่วิ่งเข้าหางานอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปทัวร์ลงอีกพี่พีเค
เข้าใจไม่แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามาโดยตลอดเราไม่เก่งในเรื่องวิ่งเข้าหางาน แต่ว่าเราโชคดีที่งานวิ่งเข้าหาเรา แต่อนาคตเราคงต้องวิ่งเข้าหางานบ้างแล้วละครับ จะได้กลับมาทำงานมากยิ่งขึ้นจะได้ทำงานที่เรารักมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่ว่างานไหนก็ตามที่ผมมีโอกาสได้จับไมค์แล้วขึ้นเวทีอ่ะ ผมมาทำให้ได้120ตลอดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
มัน
อย่างพี่พีเคมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็ไม่เชื่อว่าเราจะเหลือเงินแค่ 700-800
ใช
เมื่อวานมีเงิน700จริงๆมีอยู่ในกระเป๋า
่
ต้องแยกกันนะ เงินในบัญชีส่วนตัว คือเงินที่เวลาไปอ่านสปอตโฆษณาอันนั้นคือเงินที่ใช้กินใช้ซื้อข้าวซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่บอกเงินมันไม่เหลือ คือเงินในบริษัทมันไม่เหลือ เข้าใจแยกแยะกันนะไอ้ที่700เมื่อวานมี700ในกระเป๋าจริงๆ ไม่ได้พูดให้เห็นใจหรือไม่ได้พูด ให้คนด่าเล่นแต่เมื่อวานมี700จริงๆเงินในบัญชีเรา เหลือไม่เยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้เงินในบริษัทมันไม่เหลือเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องคอยดูกันไปว่าจะต้องทำกันยังไงครับ
มันกลายเป็นมีมไปแล้วอะพี่พีเคเมื่อวานเงิน700วันนี้ชาวเน็ตเขาก็ฝากถามอีกวันนี้มีเงินมากี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อวานพี่อั๋นเพิ่งจ่าย
อ๋อ
วันนี้มีตังค์วันนี้มีตังค์ เมื่อวานพี่อั๋นจ่ายเงินสดผมดีใจมากเลยครับ
มันท้อใจไหมพี่เคไหมว่าพี่เคจะพูดอะไรตอนเนี้ยทุกอย่างมันเป็นดราม่าหมดเลย
จะบอกว่า เข้าใจทุกคนนะ เข้าใจคนที่คอมเมนต์เข้าใจคนที่ส่งกำลังใจมาให้ เรารู้ว่าชีวิตตอนนี้ของเรา มันไม่ได้ดีมากแต่ เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราผ่านมันไปได้อะ อนาคตเราจะเป็นคนที่ แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกจาก25ปีที่ทำงานมา เราจะเก่งขึ้นกว่านี้เพียงแต่ว่า บางวัน มันยาก บางวันตื่นมาแล้วคอมเมนต์ถล่มตึ้มจนบางวันเราไม่จับโทรศัพท์เรานั่งดู YouTube นั่งดูทีวีแล้วก็ พยายามไม่คิดอะไร
แต่ไม่ถึงขั้นถอดใจที่จะทำให้พี่เคแบบออกจากวงการ
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่า พิธีกรเก่งๆของเรามีเยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าผมหนึ่งในนั้นวันนี้เจอพี่อนบนั่นคืออีกคนที่เก่ง แบมอีกคนที่เก่งแล้วผมก็รู้สึกหนิงไดจูนสาวิตรีเก่งหมดเลยเรารู้สึกว่า เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เพียงแต่แค่ขอโอกาสให้มีโอกาสกลับมาได้ทำงานอีกก็แล้วกัน
พี่พีเคครับเมื่อวานออกงาน ภาพก็ออกไปมีทั้งคุณมีเรียมีทั้งคุณแม่พี่ชายออกไปชาวเน็ตก็งงว่าทำไมต้องขนกันไปทั้งครอบครัว
เขาไม่ได้ขนครับเขา <laughs> จะบอกว่านี่คือทีม support ที่ดีที่สุดผมไม่ได้บอกให้มาเลยนะแต่เขามาเพื่อให้กำลังใจ
อ่า เซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่ได้สบายเขาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปดูนะลูก แม่ไม่ได้เห็นลูกขึ้นเวทีนานแล้ว แล้วเขาก็มาแล้วก็แบบ มิเรียนมาก็เพราะว่า เขารู้ว่าเขาเป็นกำลังใจสำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเวทีอ่ะไอ้ที่เราฮึกเหิมเราสนุกเราอินกับงาน เพราะเราหันไปมองหน้าเขาแล้ว มันจุดประกายให้เราได้ มีความสุข มีรู้สึก กับเวทีนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วพอเมื่อวานเสร็จงานพี่มิเลียมแล้วก็คุณแม่พี่ชายพูดอะไรกับพี่พีเคบ้างไหมครับ
ดีมากลูก ก็ดีมากแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ กำลังจะจบงานแล้วพี่อั๋นมาหลังเวทีผมก็ถามว่าพี่อั๋น วันนี้โอเคไหม แล้วเขาบอกว่ามีอะไรจะไม่โอเคอ่ะ
พี่เคขออนุญาตอีกเรื่องนึงเรื่องเงินที่พี่พีเคบอกมาตลอดไม่มีก็คือมันเป็นแค่เงินในบริษัทที่ไม่มีแต่ในเรื่องรถซุปเปอร์คาร์สินทรัพย์อะไรอื่นๆก็คือยัง
ใช่ครับเงินในบริษัท อ๋อไม่จะบอกว่าผมคือสิ่งที่โชคดีคือ สิ่งเหล่านั้นเราจ่ายหมดแล้วบ้านเราจ่ายหมดแล้วคอนโดเราจ่ายหมดแล้ว เรายังถือว่าโชคดีกว่าอีกหลายต่อหลายคนเลยครับถ้าอยู่ใน สถานะเดียวกันแล้วเขายังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยโอ้โหเห็นใจเลยแต่ของผมคือเรา ทำงานเก็บเงิน จ่ายทุกอย่างมาจบมาเป็น เกือบ10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นเราไม่ห่วง <laughs>
เพราะอย่างที่ผ่านมาหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าที่พี่พีเคบอกว่าไม่มีเงินแต่ว่ารถซุปเปอร์คาร์ใดๆอะไรก็คือไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เราแค่ห่วงเรื่องกิน ไม่มีเงินคือไม่มีเงินส่วนตัวคือไม่มีเงินกิน ใช้แต่ credit card จนเป็นหนี้เขาหลายแสนเลยแล้วพอเราได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จ่ายหนี้หมด เงินมันก็หมดอีก ก็ โอเคครับผมยอมรับทุกคนเลยว่า ทำงานเก่งแต่เก็บเงินไม่เก่ง เลยต้องให้คนรอบข้างเป็นคนที่เก็บเงินแทน
แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะครับพี่พีเคว่าระดับอย่างตัวพ่ออย่างพี่พีเคจะเหลือเงินแค่นี้อะไรเงี้ย
เงินในบัญชีเหลือแค่นี้ <laughs> แต่เงินในบริษัท ไม่เหลือ
พี่เคขออนุญาตถามอีกเรื่องนึงที่ต้นหอมอันนี้เท่าที่พี่เคพูดได้นะคะที่เขาออกมาบอกว่าเขาอะเลือกข้างชัดเจน
ค่ะอีกหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไงต้นหอมก็คือน้องรักยังไงต้นหอมก็คือพิธีกรคู่ไม่ผิดที่ ขนาดคนดูเราตอนนี้ บางคนอาจจะน้อยคนที่เลือกข้างผม <laughs> ที่เหลือเทไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ว่านี่คือธรรมชาติของคนไม่ว่าเลยครับต้นหอมไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหน ผมก็รักเหมือนเดิม ต้นหอมเป็นคนที่น่ารักเขาจะเลือก ฝั่งที่เขารู้สึกว่า น่าจะถูก ซึ่งผมไม่ว่าเลยครับ ต้นหอมถ้าดูอยู่ รักเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวแอบมีด่านะแต่เดี๋ยวรักเหมือนเดิมไม่
แสดง
ถึงว่าด่าแหย่เล่นกันนะ
แต่ความสัมพันธ์เพื่อนก็คือยังมีให้กันอยู่เสมอรวมทั้งพี่ดาด้าด้วยอะไรอย่างนี้
ทุกคนครับ ได้ทุกคนผมยังทำแฉข่าวเช้ากับดาด้า ยังคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความรู้สึกแย่อะไรกับใครเลยเพราะเรารู้ว่า ทั้งหมดที่เราทำเนี่ย เราทำพลาดเอง แล้วเราก็เข้าใจความพลาดนั้นแล้ว แล้วเราก็สะดุด มาหลายเดือนแล้วแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ กลับมาขึ้นเวทีเพราะเรารู้ว่า เราก็เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ทำได้ค่อนข้างดี ถ้ามีงานไหนที่รู้สึกว่าเหมาะกับผมก็ติดต่อมาแล้วกัน
สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่พีเคไม่โกรธเพื่อนๆเลยน้องๆเลยใช่ไหม
ไม่เลย ไม่โกรธใครเลยครับเพราะว่าความผิดอยู่ที่ผมผมทำเองผมเลือกเอง ผมตัดสินใจเร็วเกินไปเองแล้วก็ทำให้ อดีตภรรยาเสียใจทำให้เพื่อนๆเสียใจ อันนี้ยอมรับผิดเต็มๆแล้วก็ผมก็อยู่ความผิดกันนั้นมา5 เดือนแล้ว แล้วก็คิดว่าจะค่อยๆนับศูนย์ใหม่ เริ่มกลับมาทำงานใหม่ถ้ายังมีโอกาสครับ
พี่พีเคขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราไปทำบุญแต่ข่าวก็ดันออกไปว่าเราโดนของ อะไร
อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของผู้ใหญ่เอาจริงๆตอนไปทำบุญ ตอนที่ไปวัดท่าไม้ ไม่รู้เลย จะเรียกว่าโดนหลอกไปก็ได้ไปถึงแล้วเราก็แบบโอ้โห อะไรกันเนี่ยมีพญานาคมีเพราะเราไม่เคยเข้าวัด มีโต๊ะมีเครื่องอาหารบูชาอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็บอก หลวงพี่อุเทนก็บอกว่าไปนั่งที่ตรงพญานาคแล้วก็ยกมือไหว้เราก็ ทำไม คือเราไม่รู้จริงๆชาวพุทธอย่าเพิ่งว่ากันนะอันนี้ไม่รู้จริงๆเราก็ยกมือไหว้เสร็จปั๊บขอบคุณท่านครับกลับแล้วนะครับบอกยังยังยังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมวะ เอาชุดขาวมาให้ แล้วก็ไปนั่งเราก็ อะไรวะในใจแล้วอยู่ดีก็สาดน้ำโพงโพงโพง เราก็ไม่เข้าใจ แล้วพอสาดน้ำจบแล้วบอกขอบคุณครับท่านครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ยัง มาคุยกับหลวงพี่ก่อน เราก็ไปนั่งคุย แล้วเราก็ แต่เราเข้าใจแล้วอ๋อนี่คือวิธีทางพุทธที่ เขาทำบุญกันแบบนี้
เป็นการสะเดาะเคราะห์อะไรแบบเนี้ยครับพี่
ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่ทราบอันนี้ขอโทษนะอันนี้ไม่ทราบจริงๆ อาทิตย์ที่แล้ว ก็โดนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วันอังคารหน้านี้ท่านก็บอกว่ามาอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเรา
แล้วหลวงพี่อูเทนมีการพูดคุยกับพี่พีเคไหมคะแบบทายทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเคราะห์กรรม อีกแป๊บหนึ่งจะหลุดและอีกแป๊บหนึ่งชีวิตจะกลับมาดีมาก ก็เราก็รู้สึกว่า มันกำลังใจเนาะ ก็ อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วคือณตอนนี้จะบอกว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยที่ยังให้เกียรติสัมภาษณ์กันอยู่ อะไรก็ตามที่มันดีกว่านี้ในตอนนี้ถือว่าดีมากแล้ว
หลังจากที่ไปทำที่พี่เครู้สึกไหมคะว่ามันดีขึ้นอย่างที่เขาพูด
สบายใจขึ้นอะไรแบบนี้
สบายใจไหมคะ
จริง จริงๆอันนี้ ไม่ได้บอกแม่ด้วยนะสบายใจขึ้นมันเหมือนกับโล่งแล้วเหมือนกับว่าปล่อยวางทุกอย่าง อ้าวใครอยากด่าแล้วด่าเข้ามาเลยมัน เหมือนกับมันไหลไปตามน้ำอ่ะ แล้ว แถมโดนพี่หนุ่มพี่ชายอ่ะบังคับให้เปลี่ยนเบอร์ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว แต่พอทำแล้วจากคนที่ไม่เชื่อนะ เริ่มเชื่อเหมือนกัน
มีแอบคิดไหมคะว่าโดนของจริง
ขอไม่ตอบได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่พีเคอีกหนึ่งเรื่องเรื่องกินหมูกระทะ เคยกินไหมคะตกลงเคยกินไหมคะหมูกระทะ
คือมีคนไปขุดในจีพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อ 2021 ที่ถ่ายรูปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่พี่เคเคยสัมภาษณ์ว่าตั้งแต่คบกับอดีตภรรยาไม่เคยกินหมูกระทะเลยแต่พอคบกับคุณมิเรียนแบบว่าได้ลองใช้ชีวิตแบบว่ากินอะไรง่ายๆข้างทางหมูกระทะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยโยงไปว่า
อ๋อเอาจริงๆจำไม่ได้นะแล้วกลับมาจำได้ก็ตอนที่ไปกินข้าวกับมิเลียนนี่แหละไปกินหมูกระทะนั่นแหละแต่ ตอนนั้นจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆเพราะว่า กับอดีตภรรยาเรากินอะไรกันเยอะมากเยอะมากจนจำไม่ได้ครับ
แล้วหมูกระทะอร่อยไหมครับพี่
เนี่ยลองถามเจ้าตัวนะ
อร่อยไหมครับ
มันเป็นแบบ
แล้วทำไมถึงยอมไปกินกับพี่มิเลียนพี่มิเลียนนะครับหมูกระทะ
อ๋อเพราะว่าหน้าบ้านเขาที่เชียงใหม่อ่ะมันมีร้านหมูกระทะแล้วมันหอมมากแล้วตอนขับรถผ่านเนี่ยก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ยอยากลองหมูกระทะเขาก็เลยชวนครอบครัวเข้ามาแล้วก็นั่งเรียงกันแล้วก็มาทำหมูกระทะให้กินซึ่ง มันเป็นประสบ กินกับครอบครัวแบบนี้ครอบครัวใหญ่ๆอ่ะเป็นจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยและได้กินกับครอบครัว อย่างนี้แล้วทุกคนมาแย่งกันมาจัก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 มาแย่งกัน
เหตุการณ์วันนั้นมีความสุขไหมคะพี่พีเค
ดีครับดีที่มีเขาอยู่ข้างๆดีที่ มีครอบครัวเขา support เราคือเขารู้ว่าเรากำลังผ่านอะไร แย่ๆแล้วก็หนักหนักที่สุดในชีวิต และแต่ว่าครอบครัวเขาก็ support เราเต็มที่และเราก็รู้สึกว่า อุ่นใจเนอะนอกจาก มีคุณแม่มีพี่ชายที่อยู่กรุงเทพแล้วมีครอบครัวที่เชียงใหม่ ที่คอย support เราอยู่ด้วยครับ
เรียกว่ากำลังใจตอนนี้มันดีขึ้นในทุกๆวัน
ดีขึ้นครับดีขึ้นในทุกๆวันแล้วพองานเริ่มกลับมาเราเริ่มมีโอกาสได้คว้าไมค์เราเริ่มมีโอกาสได้ run งาน ค่อยค่อยดีขึ้นแต่ต้องขอบคุณ เอทามากเลยนะ เอทามมีเดียของผมที่ทำมา25 ปีที่ ไม่ว่าจะดีจะแย่ขนาดไหน ไม่เคยทิ้งกัน
พี่เคถือว่าพี่มิเลียนเนี่ยคือของขวัญสุดพิเศษเลยไหมคะเข้ามาในวันที่เราแย่ๆอะไรเงี้ยเป็นคอยกำลังใจ
<laughs> จะถือว่า ดีที่สุดครับดีที่สุดจริงๆเพราะว่า โอ้โห ถ้าไม่มีเขานะ แล้ว ทุกอย่างมันทับถมแบบนี้ แล้วเราพลาดมันในชีวิต พลาดแล้วพลาดอีก แล้วเขาพยายามมาดึงเราอะ ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ตอนที่แกค่ะ ตอนช่วงที่ทาง พี่เรียนนะคะโดนดราม่าออกมาปกป้องเราแล้วเจอดราม่ากลับไปเราได้มีการให้กำลังใจหรือปกป้องยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่า มิเลียนเขาเป็นคนเขามีลูกสาวแล้วเขาผ่านการสูญเสียสามีมาแล้วเสียชีวิตไปแล้ว เขาค่อน ถ้าศัพท์บ้านๆน่ะคือ หน้าเขาเนี่ยจะด้านกับผมเยอะมาก
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
อันนี้ชมอันนี้ชม
หน้าเขาจะด้านมาผม
คือเขาสั่งเขา
เขาแกร่งกว่าเขาแกร่งกว่า
พี่ต้องเปลี่ยนว่าเขาจะแข็งแกร่ง
เขาแข็ง
โอเคเอา3 4เขาแข็งแกร่งกว่า เขาแข็งแกร่งกว่าผมครับ ผมเป็นคนที่ ได้แป๊บนึงผมเป็นคนที่ sensitive มากครับและยิ่ง คือถ้าเวลาทำงานแล้วคนรักเราจะ happy มากเลยแต่เวลาคนด่าปั๊บเราจะ down กว่าคนอื่นเยอะมาก เขาจะสามารถ รับสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วผมก็ต้องขอบคุณที่มีเขาเป็นเหมือนกับ กำบังที่ดีในช่วงที่ชีวิตแย่
คือเขาเป็นกำลังใจให้เรา
มากครับ
ต้านทาน
อะไรนะ โอเค3 4เขาคือภูมิต้านทานที่ดี
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
หน้าด้านแล้วแต่อยู่ด้านยิ่งกว่า
มันเป็นคำจำกัดความของยูไง
ยืนยันก่อนว่าไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ขออนุญาตลงท่านมือ
เขาจะว่าเราแข็งแกร่งมีภูมิ
ผมจะตื่น
อาจจะถูกต้องอย่างที่เขาบอกก็ได้
โอเค ทำนี่ไหนคะ
สองคนท่านตรงนี้นะคะ1 2 3 ต่อกล้องนี้นะคะต่อกล้องนี้นะคะ1 2 3